บายสีนะคะ ตัว X นะคะ เป็นลูกระนาดค่ะ แล้วก็คัดตามรอยปะ ค่ะ ไปติดตามรับชมกันค่ะ ว่าน้องเฟอร์จะระบายเก่งขนาดไหน อันนี้คือ ระบายเสร็จแล้วไปดูวิธีการระบายของน้องเฟอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ channel น้องเฟอร์ Channel อีกแล้วนะคะ เอา
วันนี้น้องเฟอร์จะพาเพื่อนๆทำอะไรคะ
ระบายสี
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ยางลบ
ค่ะ
แล้วก็ ดินสอนะคะก็สีนี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้องเฟอร์มาทำเลย น้องเฟอร์ทำนะคะ
มันต้องทำอะไรมั่งคะลูกต้องคัดด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาเริ่ม
ถ้าเขียนผิดนะคะก็ใช้ยางลบๆเลย จะได้ไม่มีหรอก
ค่ะ เหรอคะ
เหมือนกากบาทนะคะ
ฝึกกล้ามเนื้อมือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ง่ายมากนะ
เหรอคะ
อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ มันแค่ขีดเหมือนกากบาทอะค่ะ เขียนเร็วมาก น้องเฟยชอบระบายสี มากเลย
โอ้จะเสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องลบคะ
เพราะไม่งั้นมันจะไม่ตรง
มันไม่ตรงเหรอคะลูกเส้นไม่ตรงใช่ไหมคะ
มันไม่ตรง
ต้องให้ตรงใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็ด้วยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ จะเสร็จแล้วเหลือแค่สองอันเองนะ เหลือแค่สองอันเอง
นี่
นี่เหลือแค่หนึ่งอันแล้วจะเสร็จแล้วค่ะ
เอาเสร็จแล้ว แล้วก็ทำอะไรต่อ
ฝาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ต้องปิดฝาด้วยนะคะ
ค่ะ เอ๊ะข้างหลังนี่ยังมีผ้าอ้อมอยู่เลยเหรอคะน่ะ <laughs> น้องเฟอร์ติดผ้าอ้อมเหรอคะ
เอาไว้เช็ดขี้มูก
โอ้ยไม่เช็ดขี้มูกไม่เช็ดมือเช็ดหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
นี่น้องเฟอร์มีหลายสีด้วยนี่สีขาวก็มี
ไหนดูสิ มีครบทุกสีเหรอคะมี
ใช่อุ๊ยหล่น แล้วก็ ดินสอหล่นเลย
ระบายค่ะ ระบายสีกัน
เอาสีอะไรดี สีครีมก่อนนะคะ เป็นไม้ เป็นไม้นะคะ ลานาด น้องเปิดระบายลานาดดูนะ นี่
ดูหน้าคนระบายนะคะ ตั้งใจมาก กิจกรรมยามว่างค่ะ
ชอบมากถ่ายคลิป
ชอบมากถ่ายคลิป
สนุกมากเลย ต่อไปสีอื่น
เอาสีอะไรต่อ
เอาสีแดงค่ะ สีแดงนะ ต่อไปสีแดงนะคะนี่ เอาไว้ระบายอันกลมๆนี่ เอาไว้ระบายกลมๆระบายกลมๆนะคะ
ค่ะ
อันกลมๆที่ตอนตีละนาดอะ มันจะเป็นสีแดง แล้วนางนาด จะเป็นลานาก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ หนูระบายเห็นสีขาวไหม
ไม่มีเลยค่ะ นี่มาดูใกล้ๆกัน เทคนิคการระบายต้องทำยังไงนะลูก ระบายอย่าให้เห็นสีอะไรนะคะ
สีขาว
จะได้สวยใช่ไหมคะ
ใช่จะได้เหมือนแล้วนะ
มันจะได้ดูสวยงามใช่ไหมคะลูก
มันจะได้เหมือนนานาของจีนนะคะ ของจีนก็จะเป็นสีรุ้นนะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่มันเป็นที่หนูเคยเล่นนานาอันเล็กๆจิ๋วๆเป็นรูปแมวค่ะ
ดานาจิ๋วที่เป็นของเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ให้หนู ตอนที่หนูเล่นตอนเด็กๆเลย ต่อไปสี อื่นนะคะ สีเหลือง สีฟ้าค่ะเมื่อกี้พูดสีเหลืองเลยพูดผิด
สลับสีใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันเป็นสีรุ้งค่ะ
จะได้มีสีสันใช่ไหมคะ
สีสันสวยงาม ตอนนี้ก็ต้องระบายตอนนี้ดอกไม้
ค่ะ
ต่อไป อีกสีนะคะสีเหลือง สอนสีแล้ว เหลือสองสีนะคะ สีเหลืองเหลืองอ่านเลย
สีสันสวยงามจังเลย
สวยไหมคะ
สวยค่ะ ไหนดูหน้าคน ระบายสิ <laughs>
ต่อไปสีเขียวนะคะ สีเขียวอ่อน ถ้าสีเขียวเข้มนะคะเอาผสมกับสีเหลืองนะคะก็จะเป็นสีเขียวอ่อน
เอามันถ้าผสมกันใช่ไหมคะมันจะเป็นสีเขียวอ่อนอ๋ออันนี้คือการผสมสีใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ไม่ใช่การผสมสีเพราะมันต้องใช้สีน้ำค่ะเพราะมันจะถึงผสมได้เพราะมันเป็นน้ำ
ถ้าเป็นสีไม้ผสมไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
มันจะไม่เห็นสีเลยเหรอลูก
ใช่ มันก็จะทับไปเลย
เก่ง เขียวเข้มกับสีเหลืองจะเป็นสีเขียวอ่อน
ใช่ กิจกรรมนี้หนูชอบมากเลย ลาหน้าเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะระบายดอกไม้ ตัวกากบาท แต่หนูไม่รู้ว่าตัวอะไรค่ะเพราะไม่ได้อ่านนะ
ตัว X
เอสลาน่า ใช่ไหมคะ ดูดอกไม้หน่อยสิ
X อะไร X the phone
เอสโฟนก็คือลาน่านะคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว สีแดง ต่อไปก็สีแดงนะคะ เอาไว้ระบายตัว S นะคะสีแดงนะคะ ตัว S ก็จะคล้ายๆกากบาทนะคะ เพราะมันเหมือนกากบาทมากเพราะมันเป็นขีดเหมือนกากบาท สีสวยมากสีสวยมากเลยค่ะ ต่อไปก็สีส้ม ปิดประตูให้สนิทไหม
ไม่เป็นไรค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ จะเสร็จแล้วเดี๋ยวลาเพื่อนๆนะคะลาเพื่อนๆกัน
แต่มันสนุกมากเลยนะ
นะคะ ลาเพื่อนๆกับป้าๆน้าๆค่ะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไป
วันนี้จะทำอะไรดีนะใช่ไหมคะ
ทำอะไรดีคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยถ่ายนะคะ
ค่ะ ไหนเสร็จแล้วยังเอ่ย
แค่นี้
เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วไหนดูซิมาดูใกล้ๆก่อนนะคะ
เสร็จ นี
ไหน่ อู้ระนาดมีสีแดง สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีเขียวอ่อนใช่ไหมคะ
นี่อันนี้
ไม้ก็จะเป็นสีอะไร สีครีมเหรอ
สีไข่แล้วก็สีแดง
สีขาวอ๋อ แล้วก็ดอกไม้สีเขียว เกสรสีเหลืองเหรอหรือสีส้ม
สีส้
สีส้ม
ม
ไหนโชว์หน่อยสิคะ ไหนขึ้นโชว์หน่อย ไหน โอ้ ไหนดูสิคะ ไหน โอ้ย เก่งจังเลย ลาก่อน ลาป้าป้านะนะเพื่อนๆได้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเฟอร์ Channel ด้วยนะคะ
แล้วก็อะไรอีก
กดกระดิ่งกุ้งกินด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้น้องเฟอร์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ